อ่ะคราวนี้คำถามสุดท้าย แม่ลังหนูเห็นไหม หินศิลาแลงที่ขอมเข้ามาทำปราสาทนะเป็นก้อนๆใช่ไหมลูก หนูว่าเขาตัดยังไง ตัดยากหรือง่ายเอาเงี้ยอ่ะ ยากเหรอ หนูถูกมาประมาณ 20% ถ้าหนูไปถามขอมนะเขาบอกง่ายนิดเดียว ขอมเขาตัดแค่2 นาทีเสร็จเลย จริงๆแล้วเนี่ยโดยหลักวิทยาศาสตร์ แม่ลังที่เราศิลาแลงเนี่ยถ้ามันอยู่ใต้ดินนะมันนิ่มเหมือนกับดินเหนียว เอามีดตัดได้เลย แต่ถ้ามันขึ้นมาบนบกแล้วนะขึ้นมาข้างบนแล้วถูกออกซิเจนนะประมาณ48 ชั่วโมงหรือ 2-3 วันเนี่ยมันจะแข็งโป๊กเลยคราวนี้ตัดไม่ได้แล้วต้องเอาเลื่อยเลื่อยเลื่อยก็ยังเลื่อยไม่ได้ แต่ถ้าอยู่ใต้ดินเนี่ยมันนิ่ม มันเพราะว่าอะไรครับ พวกนี้เนี่ย มันเป็นการย่อยสลายของทางธรณีวิทยามาเป็นล้านปีแต่มันฝังอยู่ใต้ดินฉะนั้น